คิดเป็นปี ก็กรีดไปเรื่อยๆกรีดทุกวันน่ะ นะก็ช่วงนี้แหละเขาจะหยุดช่วงที่มันสลัดใบเนี่ยเขาจะหยุดพักให้มัน ให้มันผัดใบให้มันอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยจนกว่าตอนนี้นะถ้าเขาเริ่มหยุดแล้วเนี่ย ใบยางมันร่วงแล้วเขาจะไม่กรีดแล้วเขาจะหยุดทิ้งไปนู่นเลย จนกว่าจะเข้าหน้าฝนเขาก็จะ สักสามเดือนสี่เดือนมั้ง เออ ทิ้งไปนู่นเลย แล้วพอหน้าฝนเขาก็จะเริ่มกรีดใหม่ ต้นยางก็ขายได้สิต้นยางขายได้อะเคยเห็นไหมเขาไปทำลอดทำแปรทำอะไรต่ออะไรของของบ้านอ่ะ ก็ไม้ยางทางนั้นไม้ยางเอาไปทำได้ ทำบ้านทำอะไรทำได้มันขายได้นะต้นยางเนี่ยขายได้เออ ขายได้เลย ก็ได้เงินเลยละเอาง่ายๆขายเป็นเงินได้เงินแน่นอน อืม ตามนั้นนะ บอกได้เลย ก็ ไปหาซื้อต้นกล้ามาลงใหม่หลังจากตัดต้นยางเอาไปแล้วเนี่ย ก็ไปซื้อต้นกล้ามาลงใหม่ก็รออีกสามสิบปี เอ้ยรออีกเจ็ดปีก่อนจะกรีดได้รออีกเจ็ดปี ระหว่างเจ็ดปีก็ทำอย่างอื่นไปสิ เออทำงานทำอื่นอย่างอื่นมีเยอะแยะทำก็ทำไปนะเออก็รอไปทำไปเรื่อยๆทำอย่างอื่น เออก็ว่ากันไป พอได้กรีดปุ๊บมันก็พอได้มีรายได้เออสัก แอดว่านะสักยี่สิบไร่เนี่ย ยี่สิบสามสิบไร่ก็กรีดกันงำแล้ว เอฟ ซี เออกรีดกันไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็คือจ้างเขากรีด จ้างเขากรีดด้วยนะ แบ่งคนละครึ่ง คนละครึ่งคนกรีดก็เอาไปครึ่งนึง เราเป็นเจ้าของไม่ต้องทำอะไรหรอก คอยเอาไปขายอย่างเดียว <laughs> เออคอยเอาไปขายอย่างเดียว ได้เงินมาเท่าไหร่ก็แบ่งหารสองไปเออคนกรีด คนกรีดคนดูแลต้นยางคนกรีดนะ อ่าอะไรอีกล่ะ ก็ใส่ปุ๋ยด้วย เออ กล้วยไม่แน่ใจไม่ได้นะไม่เคยเห็นเขาปลูกอ่ากล้วยในสวนยางเลยมีแต่เขาปลูกข้างๆสวนยาง เพราะว่ากล้วยมันต้องการแสงแดดไง ถ้าคุณไปปลูกอยู่ใต้ต้นยางเนี่ยคุณตายกล้วยอาจจะตุยนะกล้วยอาจจะตุยได้ เพราะฉะนั้น นอกจากกระชายนะ กระชายเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นพืชที่มันอยู่ในดินเนี่ยมันไม่ต้องการ เอ่อไม่ต้องการแสงแดด มันก็อยู่ได้ เอออย่างอื่นไม่เห็นมันจะอยู่ได้เนี่ย แอดเนี่ยปลูกปลูกข้างในเนี่ย เอฟ ซี นะ เอ่อปลูกมะกรูดมะนาว อะไรอ่ะพริก กะเพราอะไรพวกเนี้ย ข่าอะไรพวกเนี้ย ไม่ค่อย work ปลูกข้างในไม่ค่อย work เพราะอะไร แดดมันไม่ส่องไม่ถึงไง เออแดดไม่ค่อยดีแดดมันส่องไม่ถึงส่องถึงบ้างไม่ถึงบ้างเนี่ยลำไรลำไรเงี้ย มันก็เลยออกมาผลออกมามันก็เลยไม่ดี อืมตายหมดพืชอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยดีเพราะมันต้องการส่องเคราะห์แสง ในเมื่อแสงไม่มีมันก็อยู่ลำบากเพราะข้างบนมันมีใบปกคลุมอยู่มันก็บางทีก็ส่องมาเจอบ้างส่องไม่เจอบ้างเจอบ้างไม่เจอบ้าง มันต้องให้ได้ วันวันนึงต้องได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแดดมันต้องเป็นอย่างนั้น พืชมันถึงจะอยู่ได้ เออ สวัสดีคุณ สมหมายนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละคุณมนตรีคุณมนนะครับ นะ ก็ทักทายกันนะครับ เอฟ ซี เนาะนี่แหละเอาพูดถึงตรงที่เราอยู่เนี่ยแหละการเกษตรมันคืออะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เรียนรู้จากเขานี่แหละ นะเรียนรู้จากเขาตรงนี้เพราะเราอยู่ตรงนี้เราก็รู้ไงว่าเขา ทำอะไรยังไงนะครับแบบไหน ตอนไหนกรีดตอนไหนหยุด นะอายุงานนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอจะรู้บ้างแหละเพราะเราอยู่ตรงในสวนยางเนาะไม่รู้ก็แปลก คุณดีแท็กนะครับสวัสดีครับผม มันก็เป็นอาชีพหนึ่งพูดง่ายๆก็พอได้ เออพอได้ เออพอได้กิน ยางกับกล้วยปลูกพร้อมกันไม่ได้หรอก ก็คือใหม่ๆเนี่ยพอได้อยู่ พอยางมันโตขึ้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไปปกคลุมปกคลุมกล้วยอีก กล้วยก็ตุยอีกบอกได้เลยไม่ได้ เออ เพราะถ้าต้นยางมันโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยกล้วยก็ตายเพราะว่าอะไร มันต้องการแสงแล้วมันไม่มีแสงเนี่ยนะเออต้นยางมันใหญ่กว่านะ เล็กๆเนี่ยก็พอได้แต่พอใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เริ่มไม่ไหวแล้ว นะ ต้องโตก่อนอยู่แล้วเหรอ มันมันก็ใช่อยู่ต้องโตก่อนเนี่ย แล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดกล้วยไปปกคลุมยางยางก็จะไม่โตอีก ยางก็ต้องการสังเคราะห์แสงเหมือนกันนะ เออยางก็ต้องการแสงเหมือนกัน ต้องการแสงแดดถ้ากล้วยมันสูงกว่ายางยางก็จะตุยอีก เออ มันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ ไม่ควรจะอะไรไปปลูกร่วมกับยางหรอก อ่าระยะห่างของยางใช่ไหมระยะห่างของยางเนี่ย เอ่อ กว้างสี่เมตร กว้างสี่เมตรนะ เอ่อ ด้านกว้างเป็นแถวนะเขาเขาจะตีเป็นแถวเนาะ แถวกว้างเนี่ยประมาณสี่เมตรได้แอดเดานะประมาณสี่เมตรได้ เอ่อระยะต้นระยะต้นห่างกันก็ที่ในแถวของมันเนี่ย ประมาณสามเมตรนะ เดาๆนะประมาณสามเมตรอยู่เนี่ยอาจจะแคบกว่าหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ก็ให้ทิ้งระยะประมาณสามเมตร เอ่อ สามสี่เมตรไม่เกินนี่แหละ โดยประมาณนะ แต่ก็ไม่ให้ใกล้กว่านั้นแหละ มันจะถี่เกินไป เอ่อ ระยะตรงของของต้นนะ เอ่อ แถวของมันอะ แถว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 เนี่ยก็คือประมาณสี่เมตร แล้วก็ระหว่างแถวก็น่าจะประมาณสามเมตรนะ เออ สามเมตร ถ้ามันปลูกใกล้เกินไปก็กิ่งก้านก็จะพัวพันกันนะครับ ไม่ได้อะ เขา เขาก็บอกอยู่ให้มันทิ้งระยะอยู่ไง แถวหนึ่งก็ประมาณสี่เมตรไง แถวหนึ่งก็คือระหว่างแถวอะ ระหว่างแถวประมาณสี่เมตร แล้ว แล้ว แล้วในแถวของมันอะ ห่างประมาณสามเมตรแต่ละต้นอะ ก็ประมาณนี้ที่แอดดูดูอยู่นะ อยู่ประมาณนี้ สามเมตรมั่งสองเมตรมั่งก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้ามันใกล้เกินไปมันก็โต มันก็จะกิ่งก้านมันก็จะพัวพันกันไง คุณแม่สุมนนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ หนาวมากนะครับ วันนี้หนาวอากาศเย็นมากนะ ตอนนี้นะ อากาศเย็นครับคุณแม่ อืม ช่วงนี้เย็นมาก แล้วก็เย็น เย็น โอ้โห ถึงที่สุดเลย น่าจะสิบกว่าองศาแน่นอนนะครับ รู้สึก อืม หนึ่งเมตรไม่ได้เลย ไม่มีเลย แถวนี้ไม่มีหนึ่งเมตร เป็นไปไม่ได้ มันติดกันไป สองเมตรก็น้อยเกินไปด้วย อย่างน้อยต้องมีสามเมตร เอาจริงๆ สองเมตรนี่ไม่ work หรอก กิ่งก้านมันยืดเข้าหากันไง เออ อย่างน้อยมีสามเมตร แอดว่ากำลังสวยนะ ห่างสามเมตร กว้างสี่เมตร แต่ละแถวกว้างสี่เมตร ในแถวของมันก็ประมาณสามเมตรเนี่ยจะดูดีมาก เออ เพราะว่าต้นยางมันต้นใหญ่นะ สูง โอ้โห สูงลิบเลยนะครับ เจ็ดแปดเมตรนะมั้ง ต้นหนึ่งอ่ะ ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสิบเมตรแหละ แอดว่านะ เออ สูง สูง เกือบเกือบสิบเมตรอ่ะ คือถ้ามันถี่เกินไปมันอาจจะต้นไม่ใหญ่ก็ได้นะ เออ อย่างน้อยต้นต้นมันต้องใหญ่ เออ ประมาณเท่าขา ขาโต้เนี่ย ขาคนเนี่ยนะ ไม่ใช่น่องนะ ขาเลย เออ ประมาณนั้นนะครับ สัญญาณแม่ปูใช่ไหม สามจุดห้าเมตร เหรอ ระยะห่างหรือยังไงนะครับ คุณแม่ เก็บกล้วยขาย ไม่ค่อย work หรอก ไม่มีใครเขาทำ เออ ยางแม่ปลูก สามเมตรครึ่งเหรอ อ๋อ แต่ที่นี่อ่ะ แอดดูแล้วนะ ที่นี่อ่ะ ประมาณสามเมตร สามเมตรครึ่งก็ได้ แต่ระยะล่องของมันเนี่ย ประมาณสี่เมตร ตรงนี้นะ แอดดูแล้ว แอดวัดดูระยะแล้ว เออ เพราะเราอยู่ที่นี่ไง ประมาณสี่เมตร สี่เมตรกว่าโดยซ้ำไปมั้ง เออ ประมาณสี่เมตรกว่าได้ สี่เมตร สี่เมตรกว่าๆนิดนึงอ่ะไม่เยอะหรอก แต่ไม่ถึงห้าเมตรแน่นอน เอ่อระยะร่องนะ แต่ในระหว่างร่องเนี่ยสามเมตรเนี่ย มีแน่นอนตรงเนี้ยบางทีก็ไม่ถึงบางอันก็ไม่ถึงสามเมตร แล้วก็มีสามเมตร เออสามเมตรมี ประมาณนี้แหละ นะ ระหว่างต้นยางใช่ไหมก็มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละคุณแม่อยู่ประมาณนี้ เอออยู่ประมาณนี้ที่ที่นี่เขาปลูกกัน เพราะแอดทำไมถึงรู้ล่ะเพราะแอดใช้ผ้าใบขึงไง ผ้าใบขึงไอ้ที่ทำโรงรถแอดไงขึงระหว่างต้นไม้อะในร่องในร่องเนี้ย พยางแอดประมาณสี่เมตรมันยังมันยัง ร่องร่องมันยังกว้างกว่าสี่เมตรอีกอะแอดก็เดาเอาสิประมาณเนี้ยอย่างน้อยมีสี่เมตรครึ่งอะนะ ร่องของมันอะ แต่ระยะ ระยะในร่องเนี่ยประมาณสามเมตรได้เพราะว่าเราวัดจากไหนวัดจากกระท่อมนี่มันเข้าไปได้ <laughs> บางทีมันก็รอดไม่ได้กระท่อมกว้างประมาณสองเมตร เอ่อสองเมตรเนี่ยบางทีมันก็มันรอดไม่ได้ก็มี เอ่อติดต้นต้นยางอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วเอ้ยไอ้หาสองเมตรมันรอดไม่ได้ดีว่ะ เออ บางทีมันก็ประมาณสองเมตรสองเมตรก็รอดไม่ได้แล้ว ไอ้กระท่อมมันติด มันต้องระยะทางสามเมตร แอดเดานะประมาณสามเมตรได้ เออ ก็ถามว่าพอดีไหมมันก็แล้วแต่คนเขาปลูกเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกแต่เขาปลูกแล้วประมาณนี้ ปลูกถี่ก็ไม่ดี ระยะห่างต้นยางใช่ครับผมประมาณสามเมตร ของที่นี่นะ เออ มันเอ่อมันจะใหญ่ใช่ไหมใช่แอดก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่ถ้ามันใกล้กันเกินไปมันก็ไม่ค่อยใหญ่เพราะอะไร กิ่งก้านมันแย่งกันไงกิ่งก้านมันแย่งกันมันจะชนกันไง มันก็เลยไม่ค่อยใหญ่ เออก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ที่นี่ก็เป็นพันต้น ดูแล้วเป็นพันต้นอยู่ อืม ก็มีสักมีสักยี่สิบไร่นี่ก็โอ้ยทำตายเลย เอฟ ซี นะเออยี่สิบไร่ก็พอได้กินอยู่ คือ มันเหมือนกับเสือนอนกินน่ะ กินไปเรื่อยๆ อ่าเสือนอนกินกินไปเรื่อยๆได้ใช้ได้กินน่ะได้อยู่ได้กินน่ะเอาง่ายๆ เออได้อยู่ได้กิน อ่าเหมือนกับเป็นบ่อน้ำมันน่ะคิดกันแค่นั้นดีกว่า เอฟ ซี คิดว่าเป็นบ่อน้ำมันแล้วกัน เออได้กินได้อยู่กับกับมันนี่แหละ ได้ขายได้อะไรแต่บางทีก็แล้วแต่ขึ้นขึ้นลงลงนะ เออครั้งที่แล้วนี่น่าจะประมาณสามสิบเจ็ดบาทนะต่อโล แอดไปถามเขาดู แต่ตอนนี้น่าจะลดแล้วมั้ง เออราคานะ มันไม่แน่นอนหรอกอย่างกับตลาดหุ้นเลย เอฟ ซี ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน อืมไม่รู้จะเอายังไงกันแน่ ใช่ครับผมนะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะก็ว่ากันไปเนาะ เพราะเรา เราอยู่ตรงนี้เราก็พอจะ พอจะเดาได้ เพราะเราอยู่ที่กับพื้นที่ของมันเลย มันก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอก ปลูกมันไม่ได้ยุ่งยาก ไอ้ปลูก ไอ้ยางเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไร อืม ดูแลแล้วก็แล้วไป เอ่อ หญ้ามันขึ้นแล้วก็ตัดหญ้าซะ อืม น้ำยางแพงไหมล่ะขี้ยางเนี่ย ก็ประมาณ เมื่อเดือนที่แล้วหรือไงเนี่ย สามสิบ สามสิบเจ็ดบาท น่าจะลดแล้วล่ะตอนนี้อันว่านะ อาจจะเหลือ สามสอง สามสาม อะไรก็ว่ากันไป เออ อาจจะลดแล้วก็ได้ เออ ไม่แน่นอนอ่ะ เอฟ ซี บอกได้เลย อย่าไปยึดติดกับมันตรงนี้นะ ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน เออ ตามสภาวะ อ่า ของตลาด หรือของยี่ปัว ซาปัวนะครับ ไม่แน่นอน เราไม่ใช่เป็นผู้กำหนดราคายางไง เออ เราเป็นเกษตรกรเนี่ยเรากำหนดไม่ได้ ขึ้นอยู่กับผู้รับซื้อหรือตลาดกลางหรือก็ว่าก็ว่าไป เออ สามสิบกว่าบาทก็แพงอยู่นะ <laughs> เหรอ แพงอยู่เหรอ แต่สมัยก่อนน่ะ ร้อยกว่าบาท โอ้โห เป็นไง โอ้โห ร้อยกว่าบาท มาเอ้ยนะครับ เอฟ ซี ออกรถกันเป็นว่าเล่นน่ะ ใครกำหนดเหรอ ก็ตลาดกลางไง พ่อค้าคนกลาง อ่า พวกซาปัวไง อ่า บางคนก็ยี่ปัวก็ซื้อไปเนี่ย อย่างคนรับซื้อขี้ยางไปก็ไปขายต่อให้ แล้วก็ไอ้เจ้าของโรงงานที่รับซื้ออีกทีก็ดำราคากันสุดขีด มันก็จะเป็นตามกลไกนี่แหละ เราก็จะไปแพ้เสียเปรียบกับพวกนั้นแหละ เอ่อ พวกที่มาซื้อตลาดใหญ่เนี่ย มันเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ราคายาง เออ มันก็จะเอาไป เอาไปนวด เอาไปทำเป็นยางแผ่นนะครับ ใช่ครับ มันเป็นอย่างนั้นสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆ ร้อยกว่าบาท ร้อยสามสิบ สี่สิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ มันนานมามากแล้ว ตั้งแต่สมัย อ่า ชวนหลีกภัยอ่ะ ที่เขาเป็นอะไรนะ ชวนหลีกภัยสมัยก่อน แพงมาก เออ แพงมาก โอ้โห พวกกรีดยางทีเนี่ย ออกรถกระบะได้เป็นคันนะ เอฟ ซี <laughs> ออกรถกระบะได้เป็นคัน รถกระบะนี่ออกเป็นว่าเล่นกันทีเดียวรถอ่ะ เออ เพราะอะไรอ่ะ เขาปลูกมายี่สิบไร่ สามสิบไร่นี่ โอ้โห รวยเละเทะเลย เอฟ ซี เออกรีดทีเนี่ยได้เงินเป็นครึ่งแสน เอ้ย ครึ่งล้าน โอ้โห ใครจะไม่รวยก็แปลกแล้ว ใช่ ยุคนี้ก็ตกมาก ตก ตกเหมือนกัน แต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็ตก ตกวันนั้นอีก เหลือสิบกว่าบาทหรือยังไงเนี่ย โอ้โห นะครับ แทบจะเครียดเลย สิบกว่าบาท แทบจะไม่อยากกรีดกันทีเดียว สิบกว่าบาท ยี่สิบบาท นะ เออ มัน มันกำหนดไม่ได้ เอฟ ซี นะ